สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้พบกันกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม สำหรับแนวทางในช่วงนี้นะครับหวยรัฐบาลไทยต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆในงวดล่าสุดก็แนวทางนั้นหลุดนะครับผมเนาะผมไม่ได้เอาแผ่นกระดาษนี้มาให้รับชมกันนะครับ ก็คือ หาไม่เจอนะครับพี่ๆส่วนมากถ้าเป็นรัฐบาลไทยเนี่ยกระดาษเนี่ยผมไม่ค่อย ไม่ค่อยเก็บอยู่เนาะก็คือมันนานเนาะหลายวันแล้วบางทีก็หายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับในล่าสุดไม่มานะครับพี่ๆแนวทางหลุดนะครับผม ส่วนแนวทางในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิก แนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดมีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลข แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับในงวดวันที่ สิบหก นะครับผมเลขที่ผมได้นะครับตารางก็จะมีที่เลขห้า เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสาม เลขเจ็ด เลขเก้านะครับ สี่ห้าสามเก้าหนึ่งนะครับผมเลขตารางเนาะ เด่นใน งวดวันที่ สิบหก นะครับผมได้เด่นที่เลขห้าแล้วก็เลขหนึ่ง นะครับหนึ่งกับห้านะครับพี่ๆรัฐบาลไทย ตัวประกบคู่นะครับผมก็จะมี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เก้า สามตัว ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า นะครับ หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด นะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ห้า เก้า นะครับพี่ๆเนาะ สามตัวผมชอบห้า หนึ่ง สี่นะครับสำหรับรัฐบาลไทย สายวิ่งสายรูดนะครับห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขหนึ่ง นะครับวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับขอให้มาเนาะแนวทางใน วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รัฐบาลไทย ก็นะครับท่านใดที่เข้ามาเนาะก็ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจคอมเมนต์ดีๆนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมเนาะก็ แนวทางไหนเข้าเนาะก็ยินดีด้วยนะครับแนวทางไหนหลุดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆแนวทางก็ทำตามสูตรคำนวณเนาะไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขเขาจะออกจะออกตัวไหนนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยติดตามนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ